สวัสดีครับนานาอาจารย์ทุกท่านเนาะ วันนี้ผ่านมาครับมาเห็นบ้าน เซียนนกครับ บ้านโน้นกอย่างหลายครับนี่ครับ นก หลายมากครับทั้งนกเขาใหญ่ทั้งนกเขาชวาครับ ครับผ่านมาเลยแวะเข้ามาดูครับ มีนกผสมเนี่ยครับ สมคู่นึงครับ แกว่าเพิ่งจะมาผสมใหม่ครับได้ลูกออกมาคู่นึงเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมเนาะในกล่องนี่ นี่ครับ พ่อพ่อพ่อปะคอคอด่างหน่อยนึงเนาะ แต่ตัวนึงลูกก็มีหัวเชิงด่างๆครับสองตัวครับ โอ้โยนแสงเนาะนานาอาจารย์ทุกท่านครับ นี่ครับดูนกครับ ครับ ผสมครับผสมง่ายมากเลยครับ นี่ครับ มีเยอะครับนกนี่ครับ ผ่านมาเลยแวะมาดูครับ ครับชวาครับ แต่ไม่รู้เป็นต่อไหมไม่ได้ถามครับแกยัง จนอยู่ครับนี่นกเขาใหญ่ครับ นกหลายครับนี่ ทั้งนกทั้งไก่เลยครับ ครับ นกเขาใหญ่นก โอ้นกเขาใหญ่หลายตัวครับเขาชวาก็หลายครับเต็มบ้านเนี่ยครับนก นี่ครับ อู้นกโคตรหลายเลยครับอู้ทางหลังนู่นก็มีอีกนู่นนู่นน่ะเต็มเลยเต็มเลย <laughs> ครับ ไปเราจะไปหาแกครับ ผ่านมาครับมาต่อนกเนาะ ผ่านมาเห็นครับเรียกเขามาดูครับ นกครับ เยอะครับ นี่ครับ มีแต่นกครับ บ้านนกเลยครับผมเคยผ่านมาแต่ไม่เคยแวะเข้ามาดูจักทีครับ นี่ครับนกเออนกอย่างมากเลยครับ ชวาหนาขนาดจะมีชวาต่อเลยครับ ครับ นี่ครูคนปะ เอ้า ครับ เต็มเลยครับ นี่ครับเจ้าของนกครับ
อยู่บ้านกันไหนนายมึง
ผมอยู่โนนสะอาดครับโนนสะอาดบ้านคล้องนี่นะครับ บ้านคลองสารพิษนี่นะ
โอ
บ้านคล้องนี่นะหนองลูกควายนี่ครับ
้ น้อง
นี่ครับ ชวาก็มีครับนกเขาใหญ่ก็มีครับเต็มเลยโอ้
สื่อเรื่องจะเสียงดีๆเลย
นี่ครับ
ไม้ปลดหนีไม่มีตัวแล้วมีแต่ไม้ทองคำ
ครับ
นับแปดคนสุดท้ายคุยไว้โอ้กันนี่
โอ้ยนวลปึกเลยเนาะ มีนกต่อจากตัวครับ
ตัวนี้ก็เลาะนี่ ตัวนี้ก็ลูกผสม
นี่นะนี่ก็ลูกผสม
ผสมบ่าผสมแม่ป่า
นี่ลูกผสมแบบผสมแม่ป่าเนาะ
ผสมหม้อเมดเลย
อ๋อ
ไม่คณะไป
นกป่าป่าเท่ๆไปเลยเตะจะแปะเลยนะ
โอ้ นกป่าแท้ๆเลยเนี่ยครับ
จนทำงานที่ยังมีเวลาต่อนกอะไรนะ
นี่ครับ
แล้วชอบกันเดี๋ยวหากาแฟให้กินเออ มานั่งนี่มานั่งนี่คุยกัน
โอ้นกอย่างหลายเลยครับ ครับ ตาแกว่าเป็น นกป่าเนาะป่าลอยครับ เสียงใหญ่ครับ นกป่าลอยเสียงใหญ่ครับ มีหลังบ้านนี่ครับโอ้นกหลายครับ นกหลายมากๆเลยครับ แกทำกรงเองครับนี่ครับ
เฮ้ยอ่าง
โอ้คูอ่าง ตัวไหนวะ
อะไรวะอ่างสามคำเนี่ย
โอ้นู่นนู่นตัวกระเสานู่น ตัวผาแดงๆนู่นตัวคูอ่าง
เฮ้ยลิ้ว
อ๋อ หลิวเสียงหน่อยครับ หลิว
ไม่
โอ้ย
ตันเลย
นี่ครับหลิวครับเสียงน้อย
ตันไหมไม่ได้แล้วเนี่ย
น่าจะตันเนี่ย เมื่อเสียงนกรบกันเนี่ยครับเต็มบ้านเนี่ยครับไม่รู้จะฟังตัวไหนดีครับนานาอาจารย์ทุกท่านครับโอ้
เอาพัน
นกหลายครับ ครับนี่ริวครับ เสียงนาเรียนเนาะ
ใช่ไหม
นี่ครับโอ้นกหลายมากครับ จากตัวไหนคูข้างครับเมื่อกี้นี่ ไม่รู้ว่าตัวนี้หรือตัวนุ่นครับ แกทำกรงเองด้วยครับ
ได้ลูกป่าตาเขาใกล้แล้วกัน
อ๋อครับ นี่ครับ
เออคุณครับ
นั่งเก้าอี้เฉยอยู่เดี๋ยวมันก็ขันให้ฟังเอาเก้าอี้มานั่งนี่นั่งนี่
ครับ
เอาชอบมา นายเอากาแฟไปหน่อย
เอาเลยครับ
เอาเลยครับ นี่ครับ
ป่าไหม
อืม
นกป่าเลยนี่จ้ะ
ไอตัวหลิวนี่นกป่านกนี่ตา
นกป่านกป่านกต่อ
โอ้นกต่อเนี่ยครับ
ตันเปี้ยเลยนี่ ตันไหม
นี่
เอ็งว่าแต่ก่อนๆมันคือน้ำมันมีกุ๊กแต่ทุกวันปีสองปีสามปีไม่เห็นมีน้ำเมื่อไหร่
โอ้พอพอเริ่มแก่ๆแล้วไม่ค่อยมีกุกเนาะ
ไม่มีเลย
อืม
ตันทำต่อทำใช้ได้อยู่แต่นี่ก็คงไม่ค่อยได้ต่อมั้ย
โอ้ครับ
ไม่ถึงไหนเนี่ย
มีนกขายดึงไหมตา
ไม่เห็นขายมีแต่สื่อเข้ามา
โอ้มีแต่ซื้ออย่างเดียวเลย <laughs> นี่ครับแกทำกรงเองครับ กรงชวาครับ
มันทำขวาแต่ทำไม่งามนกดีกว่าไปซื้อเขาเป็น
ครับสวยอยู่ผมว่าสวยเลยแหละ
มันไม่มันไม่ปราณีแต่รูปทรงมันดูได้อยู่ต้องใส่นกเชียง
ครับ ครับ
เฮ้ยงามแค่
งามคักๆนี่แหละ
นี่ก็ทำเองเดี๋ยว
มานั่งดูแต่เช้านู่น
ลองจะนั่งปานนิดนะ
นี่
มาที่หนึ่งแล้วกลับบ้านไปที่หนึ่งแล้วก็ไป
นี่ครับโอ้งามครับแกทำเองครับ
สองเดือน
ทำนี่แบบนี้
ตาแกทำเองครับทุกละทุกลูกเลยครับ
เป็นจันโนไหว
กรงชวาครับนี่แต่แกทำเองทั้งนั้นเลยครับแกบอก
เอาแบบนี้ผัดล้งก็เอาทำง่ายๆไง
โอ ถ้านกเขาใหญ่ทำอย่างงี้โอ้ดีเลยตา
เนาะ
นกเขาใหญ่ก็ทำแล้วลูกนั่นลูกนั่นนะ
เออสวย
ครับเมื่ออย่างนั้นผมอยากอยากได้อย่างนั้นนะครับ
มันใหญ่
ครับ
แล้วก็นกเสียงใหญ่พ่อตัวนั้น
นี่ครับ
ลูกผสมกัน
โอ้แกว่าแกซื้อมาอย่างเดียวครับไม่มีขายครับนกกันนี่ครับ
ไอ้ตัวนั้นซื้อมาพันห้าให้นกใหม่ฮัดเล่นแต่มันเป็นน้องเคยได้ให้เน็ตด้านนั้น
อ๋อ
ไอ้ตัวนั้นพื้นเนี่ย
ไอตัวหน้าประตูนี่ครับ
เออ มันเอาไปต่อแล้วชอบเห็นมีอะไรเขากล่าวเขากล่าว แต่ว่านกตัวนี้มีไอ้เชี่ยหูไอ้เนตไอ้เนตบอกว่าว้ายมันเรียกมุงเลย
<laughs> อ๋อ อ๋อ
ว่ากำลังพอดีๆอย่างนั้น
ครับ อ๋อแกไม่มีขายครับนกครับนั่นน่ะเอฟซี
มันมันซื้อมาพันหนึ่งเป็นหายพันห้าเฮ้ยกูหายนกใหม่อีกตัวหนึ่งไปฮัดเหรียญว่ะ
ทุกท่านครับ ครับ นี่ครับโอ้นกแกเยอะครับ
นกใหม่ก็มีแต่นกคัดเรียกหรอนะ
ไม่ต่ำกว่าห้าสิบหกสิบตัวแล้วเนาะ
ไม่ถึงไม่ถึง
ตาถึงไหม
ไม่ถึงหรอกแต่ก่อนเนี่ยหลายกว่านี้เดี๋ยว
โอ้แต่ก่อนผมผ่านมาเห็นอู้นกหลายเลยไม่เคยแวะกล้าแวะเข้ามาดูครับ นี่ครับ
ที่จริงแล้วก็ขายไปหลายตัวนะ
หลายตัวอย่าง
นี่ครับ
เดี๋ยว
ฮะ
หลายตัวอย่าง
นก
เห็นยังไม่นกอะไรนะ
ทำกรงเองด้วย
ฉันไปหิน ไปกี่ดิ
<coughs> นี่ครับ
มาก่อนเนี่ยมาได้ตี
ผ่านมาดูครับ
ตีขา
อาจารย์ใหญ่ทั้งนั้นเลยครับคุยกันครับผ่านมาเห็นพอดีเลยครับนั่นน่ะ เอฟ ซี เนาะ นี่ครับโอ้
เสียงใหญ่
อืมเสียงใหญ่
ทำ
นกโคโค
ป่าลอยครับ
นกโคโคนกตัวนี้ได้ตรงนี้ปากเอาปากบานน้ำตาแดงๆ
อืม ส่วนมากตายไปต่อ
เมื่อตัวแก่ไม่หรอเจ้าโครเจ้ากล้วยตัวนี้เดี๋ยวเขาว่ามันโอ้ยมันมุงต่างพวกว่ะ
นี่ครับ เกจิครับเกจิครับ
เพราะนกมันไม่เต็มอากาศไม่ดีมันไม่ทำ
ดีเลย
<laughs>
นายดูนก
มาฟังเกจิก็คุยกันครับ
นี่ ไอ้สาวคู่ไปต่อนั่นก็ ก็คู่เดียวนี่มันขันเนาะ
อืม
สามคู่กับนกไม้มาแต่สารพี
ใหม่ด้วย
หลานมันเอาให้เองเปลี่ยนให้นกนั่นมันไป
นก มาสารพีมาจากบ้านมาจากนกนะจากใครนะ
หมูไอ้ บีหมู ไอ้เวฟเด็กน้อยล่ะรู้จักไหมเวฟปดๆดีๆนี่ให้มันยืม
อืม
โคตรดี
<laughs> ตาตาแกว่าพูดดีๆนะ
ก็ปดเลยว่ามันว่าลุงมันให้อะไรให้นกเขาชวามาเล่น
อ๋อครับ
ว่าก็ซื้อมาสี่พันห้า
อู้
คราวนี้มันเล่นเองก็ถามว่าเสียงดีมันบอกเสียงใหญ่เพราะดีเองหางยาวว่างี้ เขาขายแม่ไม่ใช่ของฉันไม่ขายหรอก
ตัวกรงแดง
คราวนี้ตอนหลังไอ้บีหลานเคยไอ้หลานเองก็นั่นแหละมันมันบอกว่าเจ้าของเขาจะขายขายแค่สองพันห้า
ตัวกรงแดงครับ
เองก็น้ำเองโอ้ยอยากได้ใหญ่ไปอดเข่าอดน้ำไปไอ้เวฟมันหนีหายมันมันจะมันเอานกเข้าไปไหนมันบอกว่านกรุด
โอ้ยตัวผาแดงๆนี่ครับคู่ข้างครับเสียงใหญ่ครับ
หันออกไป
ก็นกตัวที่มันยืมเข้ามาชวาที่เขาบอกขายน่ะ
จ้ะ
แต่มันยืมเข้ามาแต่ของก็ไม่ว่าอยู่แล้วไอ้เวฟมา
อ๋อ โอ้
ไปดูแต่ของตามไปว่านกรุดว่ะ
อู้
จะรุดรุดจะไปไหนนกเก่าเนาะ
<laughs> ครับมันก็อยู่ในเลาะนั่นนะครับ
พันห้า แต่ว่าผมก็ บั่นน้องแก้วไปหายเงียบเลย
น้องเกมเที่ยวซื้อสวาเต็มไปกำนันก็ซื้อ
ครับกำนันเนี่ยซื้อดีครับกำนันแก
ซื้อ ซื้อเขาไงเม่นไปตัวหนึ่งวันหลังมาเขียวค่อยลง ซื้อเขาเม่นไปสามพัน มาเขียวค่อยลงจะให้เกินนั่นเราไปลงมันไม่ขายใช่ไหม
อืม
กำนันกำนันนั่นแหละโอ้รู้จักอยู่ว่ะ
เนียด
แต่คน
เนียดเนียด
มาหาเองบ่อยนำคนงานมาช่วย
ดูพเนียดครับพเนียดมีแต่สวยๆครับ
ให้คนงานหาคนงานสอนงาน
เบาครับสวยด้วยครับ
ว่าซื้อนกก็หมดหลายพันนะพี่หลายหมื่นเป็นหมื่น
นี่ครับ <laughs> ตาบอซื้อนกเขาหมดเป็นหมื่นแล้วครับ
ขนาดเองก็ดีก็ดีกว่าของเขาทำบาเลย
อ๋อครับ
เขาไม่
ของเองก็ดีเลยอยากจะของเขาอีก
ตาไปต่อทางไหนดึงครับนี่ที่ไปกันนี่ครับนี่
ก็ไม่เห็นไปไหนก็อยู่เด่นเด่นตรงนี้เด่นยังไม่ค่อยได้ดอกเห็นตอนนี้แล้วก็ได้บ่อยเขาออกเองไม่ค่อยได้ต่อ
อืม อ๋อครับ
แต่แบบนี้ตัวแล้ว
ไอ้พวกสารพีน่ะมันก็ไปกันนู่นแล้วตะเลิงเท่าไรก็ไปบางน้ำเขียวกันนั่นแหละ
อืม
ไปอย่างบ่อย
อยากไปว่าง
เองไปแล้วเขาก็ ไอ้เนี่ยเขาป่าเขาเคยเขาชินเขาเองก็ไปเดินเดินต่อไปแล้วเขาต่อมัดเหลียวเขาก็จบไปบันนี้เองก็ไม่ได้ตัว
ผมก็คือกันแหละไปสามกากเขาสองคน
ผมก็ไป ผมไปวังหนองเขียวไปสองคนไปซ้ำเขาอ่ะอย่างเขาไปเมื่อวานนี่
อืม
ยิงก็ไปแต่เช้ายังว่าทำไมนกไม่เขา
มันก็รู้ว่าตอนนั้นติดมันเห็นกันมันก็รู้
นกก็ พอแต่เห็นมันก็ปืดหนีปืดหนี
ไปสองคนเมียสามกากเขา
ไปสองคนโอ้ว่ะ
มันต้องไป ที่มันไปต่อต่อตามบ้านก็ต้องป่า
ครับ
ข้าวโพดป่าอะไรนั่นแหละห่างๆ
นั่นแหละครับ โอ้นกหลายครับ
อู้ลิงกันด้วย
อืมครับตัวนี้ครับ เล่งอยู่ครับ
โอ้ยมันเด่งกว่านี้เดี๋ยวปะโทโกโกมีมันมืดเลย
โอ้โหไม่ไม่เขา
โอ้โห พอตะวันเล่งเล่งเลยน่ะ
นก นกป่าหมูไปกัดเตะเลย
ไอ้นี่ก็พอกันแหละแต่เสียงคนละเสียง
อ๋อครับ
ก็แม่มันออกเป็นป่าแล้วพ่อมันเป็นนกต่อแล้วมันออกเสียงมามันก็ไม่คือนกผสมเลย
คลิปก็แค่นี้แหละครับนานาเอฟซีทุกทุกท่านเนาะวันนี้ครับ แล้ว ยังไงอัปเดตให้ดูอีกทีครับเผื่อแกจะมีขายมีอะไรเนาะนานาอาจารย์ทุกท่านเนาะครับเนาะ
แม่หายใจทางตูด
วันนี้ก็อย่าลืมครับกดไลค์กด subscribe กดติดตามไปด้วยนะครับเนาะ วันนี้ผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วครับ หัวหน้าตาทุกคนครับนี่ครับ ดูนกครับ วันนี้ก็ลาไปเลยครับสวัสดีครับ